พี่น้องที่รักยิ่งพระศาสนาจักรได้รับบทข้าแต่พระบิดา และเก็บรักษาคำภาวนานี้ ไว้ในพระคัมภีร์ เราได้เชิญบรรดาผู้สมัครเรียนคำสอนและได้ประกาศความตั้งใจแล้วให้ออกมาข้างหน้าและรับบทภาวนานี้จากพระเยซู พระองค์เองที่ตรัสผ่านกับเราในพระคัมภีร์ นี่คือคำอธิษฐานภาวนาเป็นวิธีอธิษฐานภาวนาของพระเยซูเจ้าที่สอนบรรดาสานุศิษย์จากพระวรสารนักบุญมัทธิว ในเวลานั้น พระเยซูเจ้าทรงสอนบรรดาศิษย์ว่า เมื่อท่านทั้งหลายอธิษฐานภาวนาจงพูดดังนี้ ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวัน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การประจน แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด คำภาวนานี้เป็นคำวอนขอพระเจ้า ให้ทรงเลี้ยงดู ดูแลเรา ปกปักรักษาเรา พระเจ้าที่ชาวอิสราเอลเคยรู้จัก พระเจ้าสูงสุดในที่สุด พระเยซูเจ้าสอนบรรดาศิษย์ว่า นี่คือพระบิดาของเรา พวกลูกที่รัก ขอให้พวกลูกต้อนรับบทข้าแต่พระบิดานี้ จนถึงวันที่พวกลูกรับศีลล้างบาป และพระจิตเจ้าโดยศีลล้างบาป จะทำให้พวกลูกกลายเป็นบุตรบุญธรรมของพระเจ้าเช่นเดียวกับพวกเรา พี่น้องที่รัก